ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ทำให้เยอร์เก้นคล็อปคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนของทางพรีเมียร์ลีกมาได้ ในขณะที่เดียโก้โชต้าก็ได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของทางพรีเมียร์ลีกมาเช่นกัน โดยทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์มีผลงานที่ยอดเยี่ยมในเดือนมกราคม ด้วยการเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 3 นัด จากการเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด บอร์นมัธ และเชลซี แถมยังยิงได้เกมละ 4 ประตูอีกด้วย ความยอดเยี่ยมนี้ก็ทำให้กุนซือชาวเยอรมันได้รับรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนเป็นครั้งที่ 10 และเป็นหนแรกนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมในปี 2021 ซึ่งทางคล็อปก็ให้สัมภาษณ์ว่าในเกมการแข่งขันมันยากตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้ว และมันก็ส่งผลมาถึงเดือนมกราคม ในช่วงเวลานั้นพวกเราไม่มีวาตารุเอนโด และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดังนั้นผมคิดว่าผลงานนี้ต้องยกเครดิตให้กับเด็กๆ และทีมงาน เราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ รวมไปถึงยังมีเกมเอฟเอคัพที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ซึ่งการได้รางวัลในครั้งนี้ก็ทำให้ทางเยอร์เก้นคล็อปทำได้ 10 ครั้ง เท่ากับเดวิดมอยไปแล้ว และเป็นรองเพียงเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่ทำได้ 11 ครั้ง อาร์แซนเวนเกอร์ 15 ครั้ง และเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ 27 ครั้ง ในขณะเดียวกันเดียโก้โชต้าก็มีฟอร์มที่ดีมาตั้งแต่หายจากการบาดเจ็บในช่วงปลายเดือนธันวาคม โดยเขาสร้างผลงานด้วยการยิงไปได้ 3 ลูกกับอีก 2 แอสซิสต์ในเดือนที่ผ่านมา นั่นก็ทำให้ทางโชต้าคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมของทางพรีเมียร์ลีกมาได้ นอกจากนี้แล้วโชต้าก็ยังเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลรายที่ 2 ที่คว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนในฤดูกาลนี้ หลังจากที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ไปในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และในปัจจุบันทางลิเวอร์พูลก็ยังครองตำแหน่งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกโดยนำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลที่ 2 แต้ม แต่ทางหงส์แดงแข่งมากกว่าทางเรือใบสีฟ้าอยู่ที่ 1 นัดนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ